สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาแนะนำกล้อง Total Station ค่ะค่ะซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกล้อง Total Station มือสองนะคะค่ะจะเป็นยี่ห้อ Sokkia ค่ะค่ะรุ่น Set หก เอส นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวกล้องนะคะแล้วก็สเปคตัวกล้องกันค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia Set หก เอส ตัวนี้นะคะจะมีกำลังขยายค่ะอยู่ที่ สามสิบ เท่านะคะค่ะมีระยะการใช้งานนะคะอยู่ที่ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรค่ะค่ะตัวนี้สามารถมองเห็นภาพในระยะใกล้สุดนะคะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรค่ะแสดงการอ่านค่ามุมราบและมุมดิ่งนะคะได้อย่างละเอียดอยู่ที่ สิบ ปีลิปดาค่ะ ค่ะและตัวนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลนะคะหนึ่งหน้าจอค่ะค่ะและด้านล่างนะคะจะเป็นปุ่มไว้สำหรับการใช้งานของตัวกล้องนะคะ ค่ะจะมีปุ่มวัดมุมนะคะแล้วก็จะมีปุ่มวัดระยะทั่วไปค่ะ ค่ะตัวนี้สามารถวัดระยะกับเป้าปริซึมหนึ่งดวงนะคะอยู่ที่แปดร้อยเมตรค่ะ ค่ะด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดเครื่องนะคะค่ะและด้านบนตัวนี้จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ค่ะ ค่ะถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นเลนส์สองหมุดค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia Set หก เอส ตัวนี้นะคะจะมีค่าความไวฟองกลมนะคะอยู่ที่ สิบ ลิปดานะคะต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะค่ะและมีค่าความไวฟองยาวนะคะอยู่ที่ สามสิบ ลิปดานะคะต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia Set หก เอส นะคะจะเหมาะกับงานเปิดฉากวัดมุมและวัดระยะทั่วไปค่ะ ค่ะสำหรับกล้อง Total Station Sokkia Set หก เอส ตัวนี้นะคะค่ะราคาค่ะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะค่ะอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะจะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องนะคะอลูมิเนียมขีดทองตัวใหญ่หนึ่งตัวค่ะค่ะสินค้านะคะรับประกันอยู่ที่ หก เดือนค่ะค่ะและมี calibrate ให้ฟรีหนึ่งครั้งใน หก เดือนนะคะค่ะถ้าหากลูกค้าท่านใดค่ะสนใจในตัวสินค้าของเรานะคะสามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าได้นะคะที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะค่ะร้านเรานะคะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะหรือลูกค้านะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้า เก้า ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ